เราต้องคืนตรงส่วนนี้ครับอ่านี่ครับสองจุดที่เราต้องระวังนี่ จุดที่หนึ่งแล้วก็นี่คือจุดที่สองก่อนทางลงนะครับ ก่อนทางลงปุ๊บเราหมุนมาใช่ไหมแล้วเราก็คืนครับตรงจุดนี้ต้องคืนอ่านี่ครับฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับในการ ขับลงขึ้นลง
สวัสดีครับผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะนะครับเป็นตัวอย่างนะครับพาวัยรุ่นสวนะครับ ไปวนก้นหอยนะครับขึ้นลงห้างทางชันนะนะครับวนขึ้นแล้วก็วนลงนะครับ สองเทคนิคนะครับเอ้ยไม่ใช่สิสองจุดนะครับที่ต้องระวังนะครับในการวนก้นหอยนะครับสำหรับมือใหม่ จุดที่ต้องระวังแล้วก็ดูดีๆนะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันครับว่า สองจุดนี้คืออะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปไปดูกันครับ
โค้งไป ปึ๊บหมุน แล้วก็ทยอย อืม ตรงไปมองซ้าย ดึงขวาสวยครับ แล้วก็ทยอย นะครับ สองจุดตอนขาลงที่เราจะทยอยก็คือ ก่อนลงแล้วก็ก่อนถึง ทางลาดนะครับอ่ะถึงทางลาดปุ๊บอ่ะตรงนี้แล้วก็ทยอย ปึ๊บ มองซ้ายมีรถมาไหมไม่มีก็ไหล นะครับโค้งไป ตรงจุดนี้แหละครับก่อนลงแล้วก็ทยอย อ่าฮะใช่ โอเค ปึ๊บ จุดนี้เลี้ยวขวาปึ๊บโค้งมา ก็ทยอยนะครับสองจุดที่ต้องระวังสองจุดทยอย ดูซ้ายมีรถมาไหมไม่มีโค้งไป โค้งไปเรื่อยๆครับ โค้งไป ทยอย ปึ๊บ ดูหน้ารถเป็นหลัก ปึ๊บดึงมาโค้งมา แล้วก็ทยอยอ่าฮะ อ่าทยอย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายทำอะไร
ปล่อยเข้าไปก่อน
เขาทำอะไรเขาถอดเข้าซอง เขาตรงไป
เขาจะลง
เขาจะลง อ๋อน้องผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวขับรถคันมาเริ่มเลย
สวย
มันเป็นมันเป็นเทรนด์ใหม่ใช่ไหมผู้หญิงตัวเล็กๆต้องขับรถคันใหญ่
สวย สวยด้วยเขาเขากะขายออนออนไลน์หรือเปล่า
ๆขายออนไลน์ใช่ไหมอ่าโอเคไปทยอยช่วงอ่าช่วงโค้งมาช่วงโค้งตัวแรกเนี่ยต้องทยอย อ่า ดูหน้ารถเป็นหลักนะครับ อ่ะตรงไปครับทีนี้มาดูขาขึ้นกัน
ขาขึ้นเลยครับครูตั้มครับ ขาขึ้นไก่หน้าผากเลย อืม ปวดขมับเลยค่าน้ำมันแพงแพง
อุ้ยน้ำมันเรายังไม่ลงเลยครู
ไหน โอ้โหเต็ม
โอ้โหยังอยู่เต็มที่เดิมอ่ะโอ้โห
เต็มถัง คันนี้ประหยัดมากเลยนะ
ประหยัดมาก
วิ่งมาจากรังสิต
สุดยอด
มา
ไปเลยค่ะ
จาก อ่า จากรัง
ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> คลองสองค่ะเออคลองสามพอเราไปวน
จากคลองนะคลองสาม คลอง คลองสามวิ่งมาทางด่วน
ค่ะอู้ยประหยัดจริง
วิภาวดีมาถึงบางนา เมกะบางนา
ๆค่ะ
น้ำมันไม่ลดสักแอะ Honda City Turbo ไป
โฆษณาให้ <laughs> เอาค่าโฆษณามานะ
โฆษณาให้ด้วยนะ นักนักเรียนคนไหนแบบกำลังเล็งหารถที่แบบประหยัดและเครื่องแรง
อือหือ
นะครับ ขับคล่องๆนะ Honda City Turbo นี่แนะนำเลย อืมครับเติมเครื่องตามเบาๆครับ อ่าฮะใช่ เลี้ยงหน้ารถไว้ ถ้าเบรกก็คืนนะครับ ดึงขวานะ โค้งมาปุ๊บดึงขวา ดึงขวาโค้งมาปุ๊บแล้วก็เริ่มทยอยสวยครับ มองฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ไม่มีไปดึงขวา ปุ๊บ เติมคันเร่งแล้วก็ทยอยพร้อมกันสวย เติมคันเร่งแล้วก็ เนี่ยตรงจุดที่จะต้องก่อนจะขึ้นนะเติมเร่งแล้วก็คืนพวงมาลัยเนี่ยนี่แหละครับผมโอเคดึงขวา ปุ๊บจุดนี้ที่เราจะต้องทยอยครับผมใช่ครับผม โอเคมองซ้ายมีรถมาไหม ไม่มีไปครับผม โค้งมาจุดนี้เติมคันเร่งแล้วก็ทยอยนะครับ จุดนี้ที่ต้องระวังนะครับสำหรับมือใหม่ เลี้ยงคันเร่งไว้เลี้ยงคันเร่งไว้ดูหน้ารถเป็นหลักนะครับ ดึงพวงมาลัยให้อยู่ในทาง ปึ๊บโค้งมาดึงโค้งปึ๊บแล้วทยอย นะครับ ดูซ้ายมีรถมาไหม ไม่มีไฟ จุดนี้เติมคันเร่ง แล้วก็ทยอยสวยครับ สวย อือขึ้นมาปึ๊บ เลี้ยวขวา ชึบ แล้วก็ทยอย นะครับอ่ะ ดึงขวา ปึ๊บเติมคันเร่งแล้วก็ทยอยโอเค นะครับเวลาทยอยเราให้พวงมาลัยมันขึ้นเองก็ได้นะ นะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่ดูอยู่ เวลาบนขึ้นห้างเนี่ยตรงจุดนี้ต้องระวังอ่ะ ขึ้นมาปุ๊บตรงไปนะ ตรงไปครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางลงกันอีกรอบหนึ่งกันนะครับ อ่ะดูขาลงอีกรอบหนึ่งนะ ตรงไปครับ มาไกลเลยจากคลองสองคลองสาม ปื้อพานักเรียนมาขับรถมาที่ทำงานนะครับ แล้วก็แวะมา ซ้อมลง ทางขึ้นทางลง บนก้นหอยนะครับ จุดนี้เป็นที่ น่ากลัวสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะถ้า โค้งไม่เป็นเนี่ย โค้งไปชนกำแพงเลยนะครับ ต้องระวัง จุด เวลาขับขึ้นนะครับ ขับขึ้นขับลงนะครับ ขาขึ้นเท้าอยู่ที่คันเร่งครับ ขาลงเท้าอยู่ที่เบรกครับอ่านะ ขาขึ้นเนี่ยน่ากลัวกว่าขาลง เพราะขาลงเนี่ยเท้าอยู่ที่เบรก ไม่มั่นใจอะไรยังไงก็เหยียบเบรกได้ แต่ขาขึ้นนี่เท้าอยู่คันเร่งครับจะน่ากลัวตรงนี้แหละ จะต้องสู้กับแรงชัน นะครับ สู้กับแรงชันของอ่า slope ของทางขึ้นนะครับก็ต้องเลี้ยงคันเร่งด้วย ดึง พวงมาลัยด้วยนะครับ ดูทางด้วย บางคนก็ยังไม่ชินเนี่ย ตรงนี้ต้องระวัง แต่ขาลงชิวๆครับเนี่ยดูครับ สวท่านนี้ ขาโหดครับผมบอกเลย เหลือแค่ดริฟลงจาก ห้างเลยใช่ไหม ดริฟเป็นไหม
หืม
ดริฟ ขับแบบ รถทางซ้ายระวัง โอเคเขาเลี้ยวไปเราไปครับ เริ่มคล่องแล้วนะครับ ให้วน วนอยู่ที่นี้ตรงนี้ประมาณสี่ห้ารอบแล้ว พอจับทางได้ปุ๊บก็คล่องเลยนะครับ พอคล่องก็ เนี่ยสบายเลยครับ รู้ทางจับทางถูกปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยไม่ต้องจับแล้วเนี่ยปล่อยเลยเซียนแล้วใช่ไหม เซียนหรือยัง
ครูประเมิน ครูประเมินว่าไง
โอเคไหม
<laughs> ก็ก็พอได้อุ่นอุ่นใจขึ้นมานิดนึง
ก็พอได้ อ่ามั่นใจขึ้นใช่ไหม
มั่นใจค่ะ
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่เคยแล้วมันไม่มั่นใจมันกลัวจะ
อืม
ใช่ไหม
ครับตรงไปอีกรอบหนึ่งครับเพราะตอนแรกมานี่ปุ๊บจิ๊กจิ๊กจักจักค่อยๆคลาน ค่อยๆแบบกระดึบกระดึบขึ้นเหมือนชิมิโจไต
อืม
ตอนนี้โอ้โหปลื้ดปลื้ดปลื้ดอ่ะ เรามาดูขาขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ ทางด้านหน้าทางฝั่งซ้ายมีรถเข้ามาดูก่อนมีรถไหมถ้าไม่มีก็ไป อ่าชะลอให้เข้าไปก่อนก็ได้
ใจเย็นใจเย็นจะไปเลย
อ่าดูก่อนนะให้เข้าไปก่อนนะครับ ให้เข้าไปก่อน ให้เข้าไปก่อนอ่าโอเค รอตาม Fortuner ไป ไปครับ ก่อนจะขึ้นนะครับ ก็เติมคันเร่งนิดนึงเพื่อมีให้มีแรงส่งนะ นะครับ มีแรงส่งปึ๊บเนี่ยนะครับ ปึ๊บเติมคันเร่งตามปึ๊บ แล้วก็เลี้ยงคันเร่งไว้นะครับ อันนี้ดูหน้ารถนะ แล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับ อ่า ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามีรถอยู่ด้วยนะเราก็ทิ้งระยะห่างนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับ อ่า เวลาเติมคันเร่งก็คืนพวงมาลัยนะครับ สวนทางกันนะครับ อ่าฮะ โอเค นะครับ มองซ้ายก่อนมีรถมาไหมไม่มีไม่มีก็ไปครับ หมุนนะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับสำหรับเพื่อนๆจะหมุน hand over hand ก็ได้ push and pull ก็ได้แล้วแต่ถนัดเลย ได้หมดเลยนะครับ อ่า ตอนแรกๆอาจจะยังอาจจะต้องคืนพวงมาลัยเองนะครับ พอมาวนสัก สามสี่ รอบเริ่มได้จับทางได้แล้ว ก็ให้พวงมาลัยมันคืนเองได้นะครับ อันนี้ พอเราถนัดเนี่ย พวงมาลัยมันเราจะรู้จักจังหวะการคืนพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยมันจะคืนเองได้เองเลยนะครับ เราแค่ประคองนะครับ ประคองคันเร่งนะครับ แล้วก็ดูหน้ารถเป็นหลัก นะครับ พอถึงโค้งปุ๊บยกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ดึงครับเนี่ย ปุ๊บเราไล่ขึ้นมาใช่ไหมก่อนจะถึงพื้นก่อนจะถึงชั้นบนเราก็ยกนิดนึงนะครับ โค้งไปครับ จุดนี้ขาขึ้นนะครับ พอเติมคันเร่งสู้นะเราก็ต้องคืนพวงมาลัยด้วยนะครับ จุดนี้แหละที่มือใหม่ต้องระวังนะครับ จุดนี้สำคัญเลย แล้วก็เลี้ยงพวงมาลัยครับ เลี้ยงรถนะครับ ปึ๊บก็จะถึงก็ยกเร่งนิดนึง แล้วหมุนพวงมาลัยครับ โค้งไปตามทางนะครับ อ่ะเราคือล้อตรง พอถึงตรงนี้เราคือล้อตรงนะ ถ้าไม่คืนวิ่งชนกำแพงเลยนะ อ่ะโค้งไปครับอ่ะจุดนี้นะปึ๊บเราหมุนพวงมาลัยไปใช่ไหมแล้วก็เติมคันเร่งสู้ พอเติมคันเร่งสู้ความชันเราก็ต้องคืนพวงมาลัยด้วย นี่คือเคล็ดลับเลยครับในการหมุนวนขึ้นห้างนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม คืนล้อตรงครับล้อตรงไป อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขาลงอีกรอบหนึ่งกันนะครับ ไปดูอีกลงขาลงอีกรอบอีกรอบหนึ่งกันนะอ่ะตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปครับผม ตรงไป ขาลงก็ชิวๆเลยครับ เพราะว่าเท้าอยู่ที่เบรกนะ เท้าอยู่ที่เบรกนะครับ เราแค่เลี้ยงพวงมาลัย นะครับ อ่ะก่อนถึงก็เบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงพวงมาลัย แล้วก็ตรงส่วนนี้ต้องคืนนะครับ ถ้าไม่คืนนี่หันหน้าหันเข้ากำแพงเลยนะ นะครับ ดูซ้ายก่อน มีรถไม่มาไหม ไม่มีก็โค้งตามทางครับ อ่ะพอโค้งมาตรงจุดนี้ต้องคืนครับอ่ะคืน แล้วก็ ระวังครับอ่ะแล้วก็เบรกก่อนปุ๊บแล้วดึง นะครับ แล้วทยอยคืนครับอ่านะครับ จุดนี้ดูซ้ายก่อนนะครับ มีรถมาไหมไม่มีไปครับ หมุนไป พอหมุนไปจุดนี้ต้องคืนนะนี่ครับ ทางลงตรงช่วงแรกเนี่ยต้องคืนนะครับ อ่าค้างพวงมาลัยดึงพวงมาลัยไว้ให้รถอยู่นะครับ ปุ๊บก่อนจะถึงชั้นปุ๊บอ่ะเบรกก่อนแล้วดึงครับ ดึงแล้วต้องคืนนะครับ ดึงแล้วต้องคืนนะ จุดนี้ที่มือใหม่ชอบเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาลงมาปุ๊บอ่ะพอโค้งมาดึงมาแล้วต้องคืนนะครับนี่ นี่ครับตรงจุดนี้ต้องคืนอ่าจุดนี้ต้องคืนสองจุดมันจะมีสองจุดนะครับก่อนทางลงแล้วก็ ตรงทางระนาบนะครับตอนเลี้ยวตรงนี้อ่ะตรงนี้ครับ เราต้องคืนตรงส่วนนี้ครับอ่านี่ครับสองจุดที่เราต้องระวังนี่ จุดที่หนึ่งแล้วก็นี่คือจุดที่สองก่อนทางลงนะครับ ก่อนทางลงปุ๊บเราหมุนมาใช่ไหมแล้วเราก็คืนครับตรงจุดนี้ต้องคืนอ่านี่ครับฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับในการ ขับลงขึ้นลงวนก้นหอยในห้างนะครับ ไปกลับบ้านกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับอ่ะกับการวนก้นหอยนะนะครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับจะต้องเลยต้องฝึกนะครับนั่นก็คือ อ่าวนก้นหอยอีกหนึ่งจุดนะครับที่เพื่อนๆจะต้องไปฝึกกันเวลา ขึ้นห้างลงห้างเนี่ยต้องเจอตลอดนะครับจะไปห้างไหนฮะต้องมีครับวนก้นหอยเนี่ยนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องไปฝึกด้วยนะครับอ่าคลิปนี้ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้ว ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ยังมีปัญหานะครับเรื่องถอยเข้าซองนะครับหรือว่าขับรถออกถนนใหญ่ไม่ได้นะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามที่ขับรถนะครับไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าจอขึ้นมาปุ๊บนะครับเป็นหน้าปกแบบนี้นะครับเป็น Facebook กลุ่มนะครับเพื่อนๆก็มองหาปุ่มนะครับ เข้าร่วมหรือว่ากดปุ่มจอยนะครับกดเข้ามาปุ๊บรอผมอนุมัติสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้ามาตั้งกระทู้สอบถามหรือว่าไล่ดูกระทู้ต่างๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับก็ กดเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สอบถามเข้ามาบอกพี่ตั้มพี่ตั้มรับสอนไหมนะครับดูคลิปหลายคลิปแล้วนะครับอยากเรียนกับพี่ตั้มบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถ โทรสอบถามนะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้อยู่ด้านล่างใต้ใต้คลิปนี้นะครับอยู่ใน description ในคำอธิบายนะครับเพื่อนๆก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามานะครับที่ยัง มาเจอคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปแล้วครับผม